ผ่อนรถต่อไม่ไหวมีทางออกง่ายๆ 3 ข้อดังนี้ค่ะ ข้อที่1นะคะก็คือการ refinance ค่ะ การ refinance จะช่วยให้คุณผ่อนต่อเดือนได้ลดลงนะคะ แล้วก็ผ่อนได้เป็นระยะเวลาที่นานมากขึ้นค่ะ ก็จะทำให้ไม่เสียประวัติกับเครดิตบูโรด้วยค่ะ และข้อที่ 2 ค่ะ ถ้ามูลค่าในตลาดของรถยนต์ของคุณมีมูลค่าที่สูงกว่าหนี้ที่เหลือนะคะ แบบนี้คุณสามารถขายดาวต่อได้ค่ะ ในข้อนี้เนี่ยก็จะทำให้คุณเนี่ยสามารถได้เงินติดตัวมาสักเล็กน้อยด้วยนะคะ ข้อที่ 3 ค่ะ คือการเปลี่ยนสัญญาให้ผู้อื่นผ่อนต่อค่ะ แบบนี้นะคะเราอาจจะขาดทุนบ้างนะคะ แต่ทำในกรณีที่มูลค่าในตลาดของรถยนต์ของเรา มีมูลค่าต่ำกว่าหนี้ที่เหลือค่ะ ดังนั้นการให้ผู้อื่นผ่อนต่อนะคะ ก็จะทำให้เราไม่ต้องมีประวัติเสียค่ะ แล้วก็ไม่มีภาระค่าใช้จ่ายอีกต่อไปค่ะ เหมือนเป็นการหยุดหนี้ของเราค่ะ แต่อย่างใดก็ดีนะคะ คุณควรจะเปลี่ยนชื่อในสัญญาเป็นผู้ที่ซื้อต่อด้วยนะคะ ไม่อย่างนั้นถ้าโดนเชิดรถหนีไปเนี่ย เราจะต้องมานั่งใช้หนี้ทั้งๆที่ไม่มีรถอยู่แล้วค่ะ ถ้าคุณกำลังมองหาสินเชื่อรถยนต์จากสถาบันการเงินชั้นนำสามารถดูได้ที่ www.silkspan.com